สบายดีพี่น้อง โอ้ มีรถใหญ่แล่นเฉย สบายดีสู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามบ่ายๆ พี่น้อง มื้อนี้สิไปเอาเครื่องอยู่บ้านเวินคูน พอดีน้องดำมาเฝ้ากล้านำสาวหล้าก็เลยสู่เพิ่นมานำ เพิ่นก็มาแวะเอาเสื้ออยู่เฮือนเพิ่นนี่ แวะเอาเสื้อแขนยาวโส่งขายาวก่อนว่าซั่น
สบายดีป้าลุง
ใส่อะไร โส่งขายาว ใส่แขนยาว คือบ่ใส่หมวก ใส่หมวกเสื้อเนาะ พอดีเพิ่นมาเฝ้ากล้าซอยสาวหล้าเขยหล้าก็เลยสู่เพิ่นไปเอาเครื่องนำ
เอากระตุก
มาแวะเอาโส่งขายาวใส่แขนยาวก่อนว่าซั่น ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆ เด้อเอื้อย เพิ่นฝากเครื่องมาให้ สงสัยเป็นสองแก๊ส จักสิมีหยังแน่พี่น้องเอ้ย บัดแกะ
มีของเฮาอยู่บ่นี่
จัก บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าชวนเพิ่นไปเป็นหมู่
ว่าไปซื่อๆ แหละ
ไปพี่น้องไป พุ้นแหละ บ่อนเก่าพุ้นแหละ ไปเอาเครื่องก็ได้ บ้านเวินคูน
สองแก๊ส เออ เฮาฮู้แล้ว
ระยะทาง
แนวหอยอีสังแนวอันนั้นเด้
ระยะทางนี่ก็ไกลเติบเด้
ประมาณ
ฮอดบ่ 20 กิโล
โอ้ 20 กิโลก็โพด
บ่ฮอดบ่ 10 ปลาย
10 ปลายนี่แหละ
เนาะ ประมาณ 10 ปลายกิโล ไปพี่น้องไป
บัดนี้เฮาเป็นตากล้องให้ พ่อน้องมินนี่เนาะ
ดำเป็นตากล้องให้พี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังฮอดบ้าน
ศรีวิไลเนาะ ศรีวิไล ฮะ ปั๊มน้ำมัน บ่อนจะมาเข้าไปหั่นเด้ ต้องบ่หลายดอก 10 พันก็ฮอด โอ้ เด้งดึง เด้งดึงหมด
คนสิห้ำอยู่
ห้ำให้มันห้ำเลยนะ
ห้ำบ่ยากหรอก
นี่เด้นี่ เพื่อนในคู่น่ะ เพื่อนในคู่ใช่ไหม อันนี้น่ะเพิ่นขี่รถออกมาน่ะ คู่บ่เลย เออ เพิ่นอยู่บ้านดง ฮอดทางใหญ่เลยเนาะ งาม เฮือนหลังนี้งาม งาม งามอีหลีเฮือนหลังนี้ เป็นโชเฟอร์รถ โชเฟอร์ขับรถ จอดปั๊มน้ำมันเลยเนาะ ตอนนี้กะฮอดแหละ
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน เอาบ่หลายดอก เติมจัก 10,000 เนาะ เติมน้ำมันแน่ ต้องได้เองนะ ตัวนี้ฮอดปั๊ม
เติมน้ำมันก่อน
เปิดเอาเอง
เป่งเองแล้ววะ
10,000 ฮะ เฮาก็ฮอดบ้านห้วยขะยองเนาะ
กำลังสิเข้าบ้านห้วยขะยองพี่น้อง
ห้วยขะยอง
เห็นทางติเอ่ย
ฮะ เห็นเนี่ย
เจ้าเหลือซักคุมดิ
ฮอดแล้วเนาะ ขัวก็นั่น ขัวก็เป็นตาย่าน เป็นตาย่าน ขัว สังเกตขัว ฮะ ฮอดบ้านคนแล้วเนาะ บ้านคน
มาฮอดหมู่บ้านแล้วเนาะ
กล้องก็อยากสั่นๆ นี่เด้อ รถต้นคุ้ม ทางไปเนาะ กล้องสั่น กล้องสั่น วัด วัดบ้านห้วยขะยองเนาะ ประตูโขง ประตูโขง อ๋อ ยังอยู่บ่ไกลปานใด ยังบ่ไกลปานใด
จากห้วยขะยองไปโอ้ย 7 หลัก
7 หลัก จากห้วยขะยองไปฮอดโพนคูนนี่ ไกลไป 7 หลักเนาะ ฮอดบ้านคนหลายหลาย ทางโง่ ใกล้สิฮอดแล้วนะ บ่อนไปเอาของ หาก็ฮอดทางดำ เอ้ย กล้องกะสั่น กล้องกะสั่น เขามีแต่คุ้ม เขามีแต่คุ้มเด้ ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ฮอดทางดำ เฮือนมีแต่หลังงามๆ อันนี้บ่อนเฮือนสูงๆ ก็
บ้านเพิ่นมีทางลาดยางเด้อ
มีแต่ทางลาดยาง ใกล้สิฮอดอีกเนาะ พอดีฮอดแหละ ฮอดแล้วเนาะ พอดีตรงเลย ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮะ เฮ้ย หมา
หมาบ่ สต็อป
สต็อปเลยบัดนี้ ฮะ กล่องใหญ่อยู่ มันสิหามนี่
บ่ เปิดมาแล้ว
นักบ่ได้ว่าได้ 30 โล
กล่องหนึ่งน่ะ
กล่องหนึ่งน่ะนั่น กล่องหนึ่งน่ะกล่องใหญ่ กล่องใหญ่สีน้ำตาลนะของเจ้าแหละหนักกว่าหมู่นะ กับกล่องอันเครื่องเย็นนะ เครื่องเฮ็ดอันอากาศนะ
ป๊าด กล่องใหญ่ ตู้เย็น
เออ บ่หนักปานใด๋แต่ แม่นบ่เจ๊นี่
แม่น แล้วก็ต้นน้ำตาลน่ะ ตัวหนักนะ
น้ำตาลใหญ่นะ
เออ
ว้า
อันเด้ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
แม่นบ่เนาะบาดนี้ หยังเด้บาดนี้
นี่สีน้ำตาลนี่ นี่ นี่ โอ้ย ขวดใหญ่
เอ้ย กินได้เลย กินได้ กินได้ เพื่อเอามะม่วงไป
ฮะ
เด้อ
โอ้ มันสิพอดีอยู่วะ
ฮะ
พอดีอยู่วะ บ่มีบ่อนนั่งเลย โอ้ย ถูเกิบเฮา
เจ้าบ่มีบ่อนนั่งพอดีจัง
หนัก บ่ได้ว่า โอ้ สันนะ
พอแล้ว
นี่เด้อ
มันยังหนักแท้
ปาดโถพี่น้อง ไอ้ดำบ่มีบ่อนนั่งพอดี
เต็มพอดีเลยนี่
เฮาก็จับ
ให้เล่นแล้วค่ะ นี่นะ
เอ้ยโลด
ตัวนี้เครื่องแช่น้ำได้เนี่ย เครื่องแช่น้ำ
แม่นบ่ อ่านเบิ่งแหละ
แม่น แอร์ได้ล่ะเอ้ย เจ้า
แอร์ อ่านแล้ว
เย็นได้บัดนี้
อ่านเบิ่งแล้ว
แอร์
พัดลม
ไอเย็น
ไอเย็น เออ
เฮาก็เรียกว่าตู้แช่น้ำ
<laughs>
แบบเป็นตีนได้ แบบเป็นตีน
แบบล้อเลื่อนเอาได้
เต็มพอดีเลย เท่าไดเจ๊
พัน
กินดูดิ
สองอย่าง
1,000 พอดี เออ ใครอยู่ เฮาคิดว่าประมาณ 1,500
เขาลดให้ แล้วมาเอาเครื่องนำตลอด ปกติ
เพิ่นลดให้พี่น้องเอ้ย เหลือ 1,100
ช่วยกัน
ช่วยกันว่าซั่น จ้ะ ใจเด้อ จะได้กล้าได้บ้งบ่ล่ะบ่
ยัง คือนี่นะสิว่าสิหยอด
บ่
ขอบคุณจ้า
โดย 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 ขอบใจหลายๆ
นี่นะเพิ่นส่งมาตัวที่อยู่ใหม่เด้อ อย่าส่งมาที่อยู่เก่าได้ เสียค่าส่งแพงได้ เพิ่นสิตีแต่นี่สิไปพูดอีกคือรอบก่อน
ต้องขึ้นทางนั้นอย่างเดียวแล้วเนาะ
แม่ตะกี้เพิ่นส่งมาลงนี่ได้เสียค่ารถสองสามต่อเพิ่นสิขึ้นฮอด
เมือเลยเนาะ ค่ากล่อง 1,100 พยานมาเลยของมาใหญ่เพื่อน
โกโฮมพี่น้องมาเนี่ย
โกโฮมบัดนี้ โกโฮมแปลว่าอะไร แปลว่ากลับบ้าน
ถูกแล้วน้องดำ โกโฮมก็คือกลับเฮือน
อันนี้แบบเลื่อนได้ แอร์อันนี้ เดี๋ยวหาเลยนะ
หึ ข้อยก็คิดว่าอยู่
สวัสดีพี่น้อง พอดีเต็มทะเล
พอดีเต็ม น้องดำขี่อยู่นี่ได้ขามาน่ะนี่ เดี๋ยวให้ไปนั่งอยู่บ่อนะก็บ่อยู่ มานั่งอยู่นี่ <laughs> เมื่อยแต่นั่ง ค่อยไปค่อยมา มาฮอดไปเตรียมห้อย กล่องละ 500 เพิ่นว่า เฮาคิดว่ากล่องละ 1,000 หรือว่าตัวสูงๆ นี่ประมาณ 700 ว่ะ ไผน่ะ ว่าแม่นคนเคยฮู้จักแท้ฮ้องใจ คิดว่ากล่องใหญ่นี่พันว่ะ คิดตัวนี้ 700 1,700 คิดว่าไปแล้วเพิ่นเอาอย่างละ 500 จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อเด้อ จักแม่นหยังดอก ยังสิแกะ ถ้ารอลุ้นพี่น้อง ช่องน้องมินนี่สิแกะช่องนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อเด้อ แล้วก็ FC เฮาสู่ผู้สู่คนคือกันพี่น้อง ถึงบ่มีกำลังทรัพย์ให้กะขอให้เบิ่งคลิปเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย และให้กำลังใจเฮาคือเก่า ขอให้อยู่ดีมีแฮงคือกัน เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว สำบายดี